มีคนถามพระเจ้าว่าพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย กับโสดาบันเนี่ย ความเป็นโสดาบันเนี่ยคนธรรมดาเนี่ย แต่มีคุณธรรมอย่างเงี้ย ห้าสิบกว่านัยยะเนี่ย มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีลห้าบริบูรณ์เนี่ยโสดาบันเนี่ย กับพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยใครประเสริฐกว่ากัน พระพุทธเจ้าบอกว่า โสดาบันประเสริฐกว่า เหตุผล พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย แม้จะได้ครอง ความเป็นใหญ่ยิ่งในทวีปทั้งสี่ คือคำว่าจักรพรรดินี่ไม่ใช่ธรรมดานะ ต้องมีอาณาจักรมหาสมุทรจดมหาสมุทรถึงจะถูกขนานนามว่า จักรพรรดิ ต้องมีคุณสมบัติแบบที่พระเจ้า บัญญัติ นานๆจะเกิดขึ้นที ไม่ง่าย บอกแม้จะได้ครองความเป็นใหญ่ยิ่งในทวีปทั้งสี่เบื้องหน้าหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลาย อาจได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เป็นสหายอยู่ร่วมกับเหล่าเทวดาในชั้นดาวดึงส์ <coughs> แวดล้อมอยู่ด้วยหมู่นางอัปสรในสวนนันทวัน แต่ เท้าเธอนั้นเนี่ยเมื่อตายเนี่ยเป็นยังไงก็ไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย ส่วนโสดาบันเนี่ยแม้จะนุ่งห่มผ้าปอนๆไม่มีชายหากินด้วยกำลังของปลีแข้งแต่ก็หลังจากตายเนี่ยพ้นแล้วจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย พระเจ้ามองไกลไงมองไกล มองว่าโสดาบันเนี่ยประเสริฐกว่าเพราะว่าพ้นจากทุกขติ